เวลาแห่นาคนะคะ ถ้าร้อนนะคะเขาต้องมีรถน้ำนะคะเอาไว้ราดถนนนะคะ เพื่อให้ พื้นถนนได้เย็นนะคะ แล้วน้องช้างก็จะได้ไม่ร้อนเท้านะคะ วันนี้ก็เป็นงานประเพณีนะคะ ของวัดโพธิ์ทองนะคะ บวชนาคช้างวัดโพธิ์ทองนะคะ ก็เป็นประเพณีของชาวช้างนะคะ1 ปีมีครั้งเดียวนะคะ ตอนนี้คุณแม่อยู่ในรถนะคะ เพราะว่าหลานน้อยง่วงนอน ก็รถทุกคันก็จะจอดให้ขบวนนาคผ่านนะคะ ยืนอยู่พุงพุยๆข้างหน้าคือคุณพ่อนะคะ ก็ขอบคุณนะคะรถน้ำนะคะจากองค์การสวนสัตว์นะคะ เนี่ยค่ะ ทำให้น้องช้างได้เย็นเท้า ก็จะมีรถสภ.กระโพนะคะ นำขบวนนะคะให้ช้างนะคะ ตอนนี้ก็รถแห่อยู่ข้างหลังนะคะเพราะว่าน้องช้างออกนำหน้าแล้วนะคะ เพราะว่าน้องช้างร้อนเนาะต้องให้น้องช้าง <laughs> เพราะว่าให้ถึงวัดโพธิ์ทองก่อนนะคะแม่ๆเพราะว่า อากาศร้อนน้องช้างก็จะหงุดหงิดเป็นเรื่องของปกตินะคะ เป็นเรื่องของปกติของช้างนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับพ่อนาคแม่นาคนะคะ แล้วก็นาคนะคะ ที่บวชแทนคุณพ่อแม่นะคะ ช้างเชือกที่นาคขี่นะคือพายยอดรักนะคะ พ่อยอดรักหล่อมากนะคะ ผูกไทด้วยนะคะ แล้วก็มี ชื่ออะไรเนาะจำบ่ได้เด้อค่ะ หนูจำแม่ควานอะจำชื่อช้างได้ไม่กี่เชือกนะคะ แล้วก็จะมีควานออสนะคะ ควานออสควานมา แล้วก็บ้านขุมทรัพย์ แล้วก็มีพายชยากับควานมานะคะ ข้างหลังก็เป็นหลังสุดเลยนะคะ จะเป็นน้องจักรีนะคะ น้องจักรีกับ ช่างเอี่ยวนะคะ แล้วก็พี่วิทย์นะคะ พี่วิทย์เดินอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีโอ้ยมีผู้สาวนางสางสางน้ำเด้อ <laughs> ควานใหม่ของเรามีผู้สาวนางหลังสางน้ำ ก็เป็นการฝึกนะคะ ฝึกพี่จักรีออกงานด้วยนะคะ เป็นงานแรกนะคะ ของพี่จักรีนะคะแม่ๆก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้พี่จักรีนะคะ ช่างเอี่ยวนะคะ <laughs> ควานออสถ่าย YouTube ด้วยโอ้ยสุดยอดควานเลยนะคะโอ้เก่งมาก เดี๋ยวเราสิลงไปดูข้างล่างด้วยค่ะแม่ อันนู้นนะคะ บ้านขุมทรัพย์นะคะ เดี๋ยวสิลงไปแอบจอบถ่ายลูกสาวให้เบิ้งด้วยค่ะแม่ๆค่ะ จอบสาวขาแดนนะคะ พี่กีหิวน้ำ นี่ก็นาคก็มาแห่รอบโบสถ์แล้วนะคะ แต่รถชาโดยังมาไม่ถึงนะคะ เพราะว่าต้องแห่นาคก่อน <laughs> เพราะว่าช้างน้องช้างร้อนนะคะสงสารน้องช้างนะคะ ร้อนมากนะคะ วันนี้อากาศร้อน แล้วเอิญเด้อพ่อค่ะ นาคแวงยังไม่มานะคะแม่ๆเดี๋ยวก็ จะถ่ายให้ดูนะคะแม่ๆค่ะ ตอนนี้นาคปั๊มนะคะ ควานช้างขึ้นช้างไม่ไหวเมื่อย
เยี่ยว
ควานช้างปวดฉี่
ปวดเยี่ยวเลยลงเลย
ฮะ ไม่เป็นไรตามสบาย พอค่ะแบ่งเป็น2ถุงเด้อ อุ้ยมีมาน้อยด้วย พี่กีไม่ได้ใส่ชุดนะคะ เพราะว่าพี่กีไม่มีชุดนะคะ เพราะว่าชุดพี่กีนะคะ น้องภูเบศยึดเรียบร้อยนะคะ ผ่านไป1รอบนะคะ ก็จะแห่รอบโบสถ์3รอบนะคะ อันนี้ก็ จุเข้ารอบที่2ชอบใจแต่พ่อยอดรักเนี่ยหล่อมาก <laughs> ผูกไทยอย่างหล่อเลย <laughs> ผูกไทยอย่างหล่อเลยนะคะพ่อยอดรัก ควานยอดรักพ่อควานหล่อนะคะ อุ้ย <laughs> วัยรุ่นม.7 โอ้ย เราเห็นคนซ้อนนะคะ พี่กีเต็มๆเลยนี้เราคิดว่าผู้สาวนะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ผู้สาวนะคะ <laughs> ไม่ใช่ผู้สาวนะคะ รอบที่3นะคะแม่ๆค่ะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะแม่ๆนะคะ ก็เป็นการบวชหน้าช้างบวชหน้าช้างนะคะ งานประจำปีนะคะ ของวัดโพธิ์ทองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่ใหญ่เหมือนวัดแจ้งสว่างนะคะ เพราะวัดแจ้งสว่างจะมีการแสดงนะคะ วัดโพธิ์ทองก็จะเป็นแบบว่าเอานาคมารวมกันนะคะ ก็เนี่ยนะคะเป็นบวชนาคช้างวัดโพธิ์ทองนะคะ ประเพณีนะคะของ ชาวช้างนะคะ วันนี้อากาศร้อนร้อนมาก ร้อนอะสงสารน้องช้างเลยอะร้อนมากจริงๆ ตอนนี้ก็ นาคก็กำลังมานะคะ อีกองค์หนึ่งนะคะ ที่วัดกระโพไอ้บ้านกระโพนะคะกำลังแห่มานะคะ นาคบ้านศาลาก็กำลังออกมานะคะ ยังไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูทุกๆนาคเลยนะคะ ก็ติดตามนะคะ แม่ค่ะมันจะเป็นคลิปยาวๆหน่อยนะคะ2-3ซีซั่นก็ว่ากันไปนะคะแม่ๆค่ะนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้ ครอบครัวเลี้ยงช้างนะคะ แล้วก็ชาวช้างทุกคนด้วยนะคะแม่ๆค่ะ ถึงเราก็จะเป็นแค่อาชีพเลี้ยงช้าง เราก็ไม่ได้ไปฆ่าคนตายนะคะแม่ๆค่ะ ก็อย่าดูถูกนะคะ ขอแค่ว่าอย่าดูถูกอาชีพควานช้างนะคะ คนเลี้ยงช้างนะคะ ก็ทำ เลี้ยงกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ รุ่นปู่ย่าตาทวดนะคะ ถ้าไม่มีช้างชาวช้างก็ไม่อันนี้นะคะ ฮะ เดี๋ยวรอดูนะคะมันมีเนื้อนาคมาอีกองค์นะคะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะว่าใช่ไหม